คุณเชื่อเรื่องโลกหลังความตายไหม หลายคนบอกว่า สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ แต่ผมจะบอกอะไรให้นะ นรกมันไม่ได้อยู่แค่ในใจ แต่มันคือสถานที่จริง สถานที่ที่เสียงกรีดร้องของคุณจะไม่มีวันเลือนหายไป วันนี้ผมจะพาคุณไปดูจุดจบของคนที่ชอบลักกินขโมยกิน คนที่คิดว่าการแอบมีชู้ การผิดลูกเมียคนอื่น เป็นแค่รสชาติที่ตื่นเต้นของชีวิต จงฟังเรื่องราวของชายที่ชื่อกวินให้ดี เพราะบางทีเรื่องของเขาอาจจะคล้ายกับเรื่องของคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัว กวินคือชายหนุ่มที่ใครๆก็อิจฉา หน้าตาดี มีฐานะ และมีภรรยาที่แสนดี แต่กวินมีความลับ เขาเสพติดรสชาติของกามารมณ์ เขาแอบคบชู้กับหญิงสาวมากหน้าหลายตา เขาหัวเราะเยาะศีลธรรม เขาบอกเพื่อนในวงเล่าว่า ของดีมีน้อยต้องแย่งชิง บาปกรรมมันไม่มีจริงหรอก จนกระทั่งคืนนั้น คืนที่ฝนตกหนัก กวินขับรถด้วยความเร็วสูง มือหนึ่งจับพวงมาลัย อีกมือหนึ่งพิมพ์ไลน์นัดแนะกับภรรยาชาวบ้าน เสี้ยววินาทีแห่งความประมาท รถสปอร์ตหรูพุ่งข้ามเลน ประสานงากับรถบรรทุกอย่างจัง โครม เสียงเหล็กบดขยี้กระดูก เลือดสีแดงฉานสาดกระจายเต็มคอนโซลรถ กวินไม่ได้ตายทันที เขาติดอยู่ในซากรถ ร่างกายท่อนล่างแหลกละเอียด ความเจ็บปวดแสนสาหัสถาโถมเข้ามา แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าความเจ็บ คือภาพสุดท้ายที่เขาเห็น เงาดำทะมึน ไม่ใช่เจ้าหน้าที่กู้ภัย แต่เป็นร่างสูงใหญ่ ยืนแสยะยิ้มอยู่ข้างซากรถ รอรับวิญญาณของเขา วูบ ความมืดมิดเข้าครอบงำ และเมื่อกวินลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขาไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาล ที่นี่ร้อน ร้อนเหมือนไฟบรรลัยกัลป์ที่เผาผลาญผิวหนัง กลิ่นคาวเลือด คละคลุ้งจนแสบจมูก ผสมกับกลิ่นเนื้อไหม้ที่ชวนอาเจียน กวินพบว่าตัวเองเปลือยเปล่า ผิวหนังที่เคยขาวสะอาด ตอนนี้หมองคล้ำและผุพอง
ทันใดนั้นเสียงคำรามกึกก้องก็ดังขึ้น นายนิรยาบาล ยมทูตผิวดำมะเมื่อม ร่างกายใหญ่โตเท่าภูเขา ในตาแดงฉานดังถ่านไฟ ในมือถือหอกปลายแหลมและกระบองหนามเหล็ก กวินตัวสั่นแทด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เขาพยายามจะวิ่งหนี แต่ขาก้าวไม่ออก ไอ้กวิน เมื่อตอนเป็นคน มึงมักมากในกาม มึงแย่งเมียเขา มึงผิดลูกเขา มึงสนุดบนความทุกข์ของคนอื่น บัดนี้ถึงเวลาที่มึงต้องชดใช้ เบื้องหน้าของกวินคือต้นไม้ต้นหนึ่ง สูงเสียดฟ้ามองไม่เห็นยอด แต่มันไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดา ลำต้นของมันคือทองแดงร้อนระแอง และที่น่าสยดสยองที่สุดก็คือ หนาม หนามเหล็กแหลมคม ยาวถึง สิบหก นิ้ว งอกออกมาถี่ยิบยับ มีไฟลุกท่วมตลอดลำต้น หนามเหล่านั้นคมกริบยิ่งกว่ามีดโกน เบื้องล่างฝูงสุนัขทางนรก รูปร่างมหึมาเท่าช้างสาร เขี้ยวงงยาวเฟื้อย ส่งเสียงเห่ากันโชก พวกมันพุ่งเข้ามากัดกินเนื้อที่น่องของกวิน อาก กวินร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด นายนิรยาบาลใช้หอกแหลมแทงเข้าที่ก้นและหลังของเขา ขึ้นไป มึงปีนขึ้นไปเดี๋ยวนี้ ไม่มีทางเลือก ถ้าอยู่ข้างล่างก็ถูกหมากกัด ถูกหอกแทง ทางรอดทางเดียวก็คือต้องปีนขึ้นไป กวินกัดฟัน กระโดดเกาะต้นงิ้ว ชึก หนามเหล็กลาว สิบหก นิ้ว แทงทะลุฝ่ามือทั้งสองจนทะลุหลังมือ เลือดสีแดงดำพุ่งกระฉูดออกมาดังท่อประปาแตก เท้าที่เหยียบลงไป ชึก หนามแทงทะลุฝ่าเท้าขึ้นมาถึงหน้าแข้ง ความร้อนจากต้นทองแดงเผาไหม้ผิวหนังจนส่งเสียง ชา ชา กลิ่นเนื้อย่างของตัวเองลอยเข้าจมูก กวินกรีดร้องโหยหวน แต่หยุดไม่ได้ เพราะนายนิรยาบาลเอาหอกไล่แทงซ้ำๆ ปีนขึ้นไป มึงอยากเสพสุขนักใช่ไหมหรือ ในขณะที่เจ็บปวดเจียนตาย กวินเงยหน้ามองขึ้นไปบนยอดไม้ เขาเห็นภาพ ภาพของผู้หญิงที่เขาหลงไหล นางยืนแก้ผ้ากวักมือเรียกเขาอยู่บนยอดไม้ ด้วยแรงตัณหาที่ฝังลึกในกมลสันดาน แม้จะเจ็บแค่ไหน เขาก็รีบตะเกียกตะกายปีนขึ้นไปหา มือดึงออก เลือดสาด ปักมือลงใหม่ หนามปักทะลุใหม่ เจ็บ ทรมาน ร้อน แต่ตัณหาก็สั่งให้ไป พอตะเกียกตะกายไปจนเกือบถึงยอด หญิงคนนั้นกลับหายวับไป กลายเป็นอีกาปากเหล็ก และนกแร้งปากเหล็กตัวมหึมา พวกมันรุมจิกตี จิกเข้าที่ลูกตาของกวิน พวะ ลูกตาแตกกระเด็น จิกเข้าที่ศีรษะจนกะโหลกเปิด สมองไหลเยิ้มลงมาอาบหน้า กวินหมดแรง ปล่อยมือร่วงหล่นมาจากยอดไม้สูงเสียดฟ้า ร่างของเขารูดลงมาตามลำต้น ครืด ครืด หนามงิ้วครูดเนื้อหนังตั้งแต่หน้าอก หน้าท้องจนถึงขา เวอะวะจนเห็นกระดูกขาวโพลน ร่างกระแทกพื้นดินดัง ตุ๊บ แหลกเหลวไม่มีชิ้นดี คุณคิดว่ามันจบแค่นี้เหรอ ไม่เลย ในนรก ความตายคือการเริ่มต้นใหม่ ทันทีที่ร่างแหลกเหลว ลมกำพัดมาวูบหนึ่ง ร่างกายของกวินก็กลับมาต่อติดกัน เนื้อหนังกลับมาเต็มบริบูรณ์ เพื่ออะไรนะเหรอ เพื่อที่จะให้เขาตื่นขึ้นมา ถูกหมากัด ถูกหอกแทง และถูกบังคับให้ปีนต้นงิ้วใหม่อีกครั้ง ปีนขึ้น ถูกจิก ตกลงมา ร่างแหลก ฟื้น แล้วก็ปีนใหม่ วันแล้ววันเล่า ร้อยปี พันปี หมื่นปี เสียงกรีดร้องของกวิน ดังระงมไปทั่วขุมนรก ผสมกับเสียงของวิญญาณชู้อีกนับล้านดวง ที่ต้องทนทุกข์ทรมาน เพียงเพราะความสุขชั่ววูบในโลกมนุษย์ ตอนนี้ลองก้มมองดูมือของคุณสิ มือคู่นี้หรือไม่ที่เคยโอบกอดคนที่ไม่ใช่คู่ของตน ร่างกายนี้หรือไม่ที่เคยลักลอบทำสิ่งที่ผิดศีล ต้นงิ้วในนรกยังว่างเสมอสำหรับผู้มาใหม่ และหนามเหล็กแหลมคมนั้นกำลังรอคอยที่จะทะลุผ่านเนื้อหนังของคุณ อย่ารอให้ถึงวันนั้น วันที่คุณไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะร้องขอความเมตตา หยุดซะตั้งแต่ตอนนี้ ก่อนที่เสียงกรีดร้องรายต่อไป จะเป็นเสียงของคุณ